อืม เออ <laughs> สะบัดน้ำเลยสามบาท เขียวครับไปไป มาจนได้ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ
ขอให้พี่ฝนเซาไวไวจ้า
สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศเย็นๆครับ เริ่มหนาวแล้วล่ะ มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน่อยครับ น่าจะประมาณเจ็ดโมง โอ้ย ปลาใหญ่เลยนะครับ ไผวืดๆขึ้น เอ้ย ไผคักไผแหน่แท้ ปลาตีเขียงบ่ ช่วงเช้าผมมาตอนปั้นเหยื่ออยู่ ปลาก็ขึ้นดีอยู่ดอกครับ ปลาขึ้นดีอยู่ ตอนนี้น้ำก็ยังไหลเอื่อยๆเนาะ ไหลค่อยๆ อยู่หน้าฝายโตนค่อยๆอยู่ครับ น้ำก็ยังบ่ทันได้ขอดได้แห้งดอก น้ำก็ท่อน ไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ แม่น้ำสงครามเราก็ได้ เบ็ดเราลงสองคันเนาะครับ เขียวกับเหลือง แดงน้อยบ่ได้ลงครับ แดงน้อยหักเรียบร้อยแล้ว อวสานแล้ว <laughs> บ่มีแดงน้อยอีกต่อไปแล้ว คันหมาน อายุการใช้งานก็เกือบสามปีพู้นล่ะครับ สามปีพู้นล่ะเนาะ ใช้งานแดงน้อยมานี่หนักพอสมควรเลย หักครับ มื้อนั้นผมมาช่วงสายๆ มาตีได้สองบาท หัก ขนาดวัดปลากะมังนิดหน่อยหักเปาะโลด <laughs> เปราะบางครับ คือว่าล่ะ มันโดนเนาะ สามปีเนี่ยคักพอสมควรแล้ว ให้เขาพักผ่อนซะ หาคันใหม่มาทดแทนเอาครับ แต่ว่ามื้อนี้เรา ตีไปสองคันก่อน เหลืองกับเขียว เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งดีๆให้มันคือแดงน้อย แดงสปริงให้คือแดงน้อย ผมก็ไปหาเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่คือแดงน้อย ผมก็เลยบ่เอาเนาะ เนาะ บ่เป็นหยังนะครับ สองคันลุ้นนำกัน มันเทียบปลาใหญ่เข้า เขียวครับ อยู่ครับ แต้มแรกของเราก็ถือว่ากินไวอยู่ครับ ปลากะมังเนาะ เออเออเออ เขียวครับ อยู่ครับ ใส่ใหญ่ขึ้นมากว่าเก่าจักหน่อยครับ ปลากะมัง เขียวครับไปไป มาจนได้ครับ ว่ามันจะบ่เข้ามื้อนี้ ที่เขาเสาอย่างเดียวเลยครับ สวยสวย มันมันครับ สุดยอด โอ้ เกือบสามโลได้ครับพี่น้อง แนวตักเขามันหักครับผมบ่ทันได้เอาลงมาจากรถเลยเพราะว่ามันหักเนาะผมเลยบ่เอาลงมาตักครับ ได้ดึงเอาเลย โอ้ เกือบสามโลครับสุดยอด โอ้ รุ่นระทึกดีแต่นาย ผมมีแนวตักกะ ค่อนข้างตื่นเต้นจักหน่อยครับย่านมันหลุดเนาะแต่ว่าเบ็ดเฮามั่นใจได้ครับ มัน เหลืองครับ อยู่ครับ ปลากระมังครับ นี่เนาะครับแนวตักเฮา มันใช้งานบ่ได้ครับ เพราะว่ามันหัก เดี๋ยวผมจะเอาไปเชื่อมใหม่ก่อน มื้อเช้านั้นขี่รถมากระแทกคือได้บุ มันเลยหัก <laughs> เชื่อมใหม่ครับ ตอนนี้เราก็ ภาวนา เวลาเอาปลาขึ้น เขาจะบ่หลุดเบ็ดเนาะ ลุ้นระทึกดีคือกันล่ะครับ <laughs> บ่มีแนวตักนี่ก็ลุ้นระทึกดีคือกัน ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาอีกอยู่ดอกครับ ช่วงบ่ายๆเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเช้าครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นห่างๆอยู่ เราเพิ่งได้ปลามาสี่ตัวเนาะ แต่ว่าก็คุ้มค่าแล้วล่ะครับ หมานแล้ว ได้แต้มใหญ่ๆมา แปะสามโลพู้นล่ะตัวนั้น นวลจันทร์ใหญ่ สงสัยจะใช้งาน คราวที่แล้วหลายครับ ได้ปลาใหญ่ห้าโลสี่เนาะ กระชังหักเลย มันโดนเติบนำล่ะครับ หลายปีแล้ว อาจจะสึกหรอเป็นธรรมดา แต่แดงน้อยเราก็ยังหักเนาะ แต่ว่าเขียวนี่ ทดแทนแดงน้อยได้การอยู่ครับ แดงน้อยบ่อยู่ เขียวทำงานดีอยู่ ลุ้นไปนำกันต่อครับ ลมก็แห้งๆ ลมหนาวครับ อากาศเย็น ผมคิดว่าปลาใหญ่จะบ่เข้าแล้วมื้อนี้ สุดท้ายก็มาคือเก่า ลมแฮงครับ หนาวพร้อม ที่แรกผมว่าแม่นฝนจะตกพู้นละ เป็นมืดๆมาเนาะ หลังจากที่เราได้ปลากระมังแต้มที่สี่มา เงียบเลยครับ เกือบสามชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนี่แหละครับ ผมว่าจะเก็บเบ็ดเนาะ พอส่ำนี้แหละครับ พอได้ปลาใหญ่แล้ว พออยู่พอกินแล้ว มื้อนี้นึกอยากกินนึ่งครับ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดเมนูกิน ยังพ้อกันอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ ลมแฮงหลายนอนนิ่งเลยครับ ฮึเอ้ย นี่ ดิ้นแล้ว อืม เออ <laughs> สะบัดน้ำใส่สามบาท อืม ทางผมเพิ่นยกสะดุ้ง ป๊าด ปลาคือเต้นแฮง ป๊าด ยกไวๆแม่ ยกไวๆ ปลาเต้นสวดๆเลยครับ เต็มสะดุ้งเลย อืม ปลาขาว ปลาโถ ขาวอักหลัก ได้เป็นโลพุ่นตัวนะ ได้เป็นโลพุ่นตัวนะ ขาวหัวแข็งติแม่ <laughs> ปลาถือสะดุ้งครับ แต่ว่าบ่กินเบ็ด ปลาขาวหัวแข็งครับ ขาวหัวแข็งเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้าครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ป๊าด อันนี้พุงเขานะครับ พุงกับไส้นะครับ เวลานึ่งผมมักเอาไส้ใส่นำ ไส้อ่อนครับ ขมอำลำ ส่วนหัวอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ถ้าเฮ็ดกินมื้อหน้าครับ มื้อนี้กินท่อนเดียว โอ้ หอมห่วยๆ สุกแล้วครับ เดี๋ยวเอาผักลงไปเลยเนาะ ที่แรกผมว่าจะเอาผักใส่ไปนำปลาเลย ผมย้านน้ำผักไปถูกปลาครับ เดี๋ยวความนัวเขาจะบ่แซ่บเนาะ เดี๋ยวความนัวเขาจะจางหายไป เราเอาผักใส่อีกซึ่งหนึ่งเลยครับ เอาปลาไว้ข้างเทิง นี่ อัปเดตอาการน้องแพรวไปนำนะครับ มื้อนี้หลายๆท่านก็ถามหาว่าน้องแพรวเป็นจั่งใดดีขึ้นแล้วไปดีขึ้นหลายเติบแล้วครับ
จ้า
แต่ว่าก็ยังกินข้าวบ่ทันได้หลายเนาะ คุณหมอเอาเหล็กที่ล็อกปากออกบ่ทันหมดครับ พอให้กินข้าวได้จักหน่อย รอบหน้าคุณหมอจั่งจะเอาออกให้อีก นัดเข้าไปโรงพยาบาลอีก บ่เป็นหยังมีเนื้อมีหนังขึ้นมาจักหน่อยครับ ย่างได้แล้ว แต่ว่าแขนขาก็แผลก็ยังเริ่ม เริ่มหายแล้วล่ะครับ เริ่มจางๆลงแล้ว จักสิเป็นแผลเป็นบ่เป็น หลายๆท่านก็แนะนำเข้ามาเนาะครับ ว่าให้ใส่นั่นใส่นี่ ก็ซื้อมาใส่ทดลองเบิ่งอยู่ครับ แต่หลักๆน้องแพรก็จะทาวาสลีนเนาะ มันก็ดีขึ้นเรื่อยครับ เพราะว่าวาสลีนก็กระชุ่มกระชวยเนาะ เฮ็ดให้เนื้อหนังเราบ่แห้งกรอบ แฮ่งฤดูหนาวก็ทำใจจักหน่อย หายยาก เพราะมันเย็น <laughs> เสียงดังจักหน่อยครับ เทิงเสียงรถเกี่ยวอยู่ข้างล่าง เทิงเสียงลมเนาะ ลมก็แรงแรงพู้นล่ะ สิดเบ็ดอยู่ก็แรงจนหนาวเว้ย <laughs> มื้อนี้ก็มีของฝากจากพี่พลครับ ส่งมาให้จากทางกรุงเทพ ขอบคุณหลายๆเนาะครับ ช่วงนี้พี่พลก็บ่แข็งแรง ได้เข้าโรงพยาบาลอยู่ซั้น ก็ขอให้พี่พลหายจากโรคจากภัยไวๆนะครับ ขอให้พี่พลสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ <laughs> เอามีหยังแหน่เอาออกมาให้เบิ่ง อ่า ผงนัว พริกไทย รสดี กาแฟ แล้วก็น้ำผลไม้เนาะ มีหยังอีก กะทิ ออกมาเบิดเลย มีหยังแหน่ น้ำปลา ส่วนมากก็เป็นเครื่องครัวแล้วครับ ไอ้น้ำมัน
เออ น้ำมัน
อันในกล่อง
ในกล่องบ่รู้อิหยัง
<laughs>
ของน้องแพรวว่าซั่น
เออ แกะเบิ่งดู
เอาเปิดเบิ่ง
<laughs> เว้าว่าใครได้ปานใดก็อยากเว้าอยู่ <laughs> เออ อัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งนำครับ อาการน้องแพรวเป็นจั่งใดเนาะ ก็หายห่วงได้แล้วล่ะครับ จักหน่อยก็ได้ไปฮ้องไวๆอยู่ อันน้อง <laughs> อยู่เบ็ดนั่นล่ะจักหน่อยนี่ <laughs> ใหญ่ๆๆว่าจิว่าเดะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น
อืม อิหยัง
โอ้ หม้อ หม้อนึ่งปลาตัวนี้ โอ้ย เฮา
ถึงน้อยเนาะ
นึ่งน้อย <laughs> พอดีมื้อนี้เฮานึ่งปลาพอดีเลยครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับพี่พล
หน้ามื้อหน้าเอาใหม่
เออ เอาไว้หั่นล่ะบ่ต้องแกะดอก แกะเบิ่งบ่
อืม
ปิกนิกพอดีเนาะ นึ่งปลานิลนึ่งอิหยังจั่งซี้
อ๋อพอดี้เลย
โอ พอดีเลย
ซึ้งน้อย โอ้
โอ้ บ่น้อยเด้อนี่ ส่ำไอ้ปลาที่เรานึ่งอยู่นี่พอดีมับเลยเดะนี่
อืม
<laughs>
อ๋อขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs>
<laughs>
ขอให้พี่พลเซาไวไวจ้า
ได้ยินบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> บ่เป็นหยังดอก พี่เพิ่นได้ยินอยู่ดอก <laughs> เว้าบ่ได้ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ มันยุ่ยๆเลยว่ะ เดี๋ยวแซ่บเนาะ มันๆครับ นี่ล่ะ มันจะบ่เหี่ย โอ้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 ย เป็นจั่งซี้ล่ะครับ โอ้ เนื้อเว้ย แน่นดีเว้ย เอาส่ำนี้ก่อนเป็นหยัง
อืม
เนาะ เดี๋ยวกินบ่หมด <laughs> กินข้าวแลงนำกันครับ ท่าลมหนาวไปเลย <laughs> ลมแรงคัก
มาค่ะ
อืม น้องแพรยังกินข้าวเหนียว ข้าวแบบกินแข็งๆยังบ่ทันได้นะครับ กินข้าวเจ้า กินอาหารอ่อนๆก่อน เพราะว่าคุณหมอบ่ทันได้ให้กินรสจัด เราก็กินได้ข้าวเจ้าอ่อนๆไป กินหลายๆ กินปลานี่เนื้อนิ่มๆอ่อนๆอยู่กินได้อยู่
อืม
แต่ว่าคันเป็นหมูนี่ก็ยำบ่ได้เนาะครับ
จ้ะ ยำ ยำบ่ค่อยได้จ้า
<laughs>
บ่ทันได้เซา
ให้เซาดีก่อนจั่งกิน แล้วช่วงนี้กินปลาไปก่อน ปลาเราหลายอยู่ดอก
อืม
<laughs> นะครับ โอ้ย พุงล้วนๆเลยมาครับ เดี๋ยวนำกัน แซ่บๆนำกันมื้อนี้ ผักเราเปื่อยโพดบ่
แม่น
ลวกโดนโพดเนาะ แล้วก็บ่เป็นหยังดอก น้องแพรจั่งสิกินได้เด้ คันบ่เปื่อยมันแข็ง
มาจ้า กินข้าวนำกัน
<laughs> มื้อนี้ง่ายๆครับ เอาส่ำนี้ล่ะเฮาบ่มีตำ เพราะว่าเฮามีแจ่วแล้วเนาะ ว่าจะตำก็ย้านน้องแพรวอยากนำก็เลยบ่ตำ <laughs> เพราะว่าน้องแพรวมักกินตำบักหุ่งกัน ผมกินผู้เดียวอยากนำแน่นอนเลย ระวังก้างเด้อ ปลาตัวใหญ่
หมานหลายเนาะ
เออ
ได้ปลาใหญ่
ปลาตัวใหญ่ก็มีก้างคือเก่า ต้องระมัดระวังเอา กินหลายๆ ช่วงนี้อากาศเย็นเนาะครับ อากาศเย็น หลายๆพื้นที่ก็อาจจะเย็นแล้วครับ ภาคอีสาน ภาคกลางนี่ก็คงจะบ่ค่อยมีหน้าหนาวดอก ภาคใต้นี่ก็แฮ่งแล้วเลย <laughs> หลายๆพื้นที่ก็หนาวคักแล้วครับ ดูแลสุขภาพนำเนาะครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกเด้ แม่นบ่ ชัยภูมิฝนตกแม่นบ่
แม่น
อื
อยู่บ้านมีฝน
ม วันนี้ฝน เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็จะพาพี่พาน้องไปหาหนูแล้วครับ จักหน่อยนี่เนาะ ผมก็หาเบิ่งอยู่ครับนำนา มื้อรถเกี่ยวมาเกี่ยวให้นั่นก็พ้ออยู่ หั้งเกี่ยวช่วงยามมื้อคืน ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวยามมื้อคืนเราก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้เนาะ ไล่หนูก็ไล่บ่ได้ <laughs> ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ สบายแล้วล่ะ วันนี้ก็ไปหาอยู่หากิน หาปลาไป น้องแพรวลุยบ่ทันได้ได้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เราก็ไปหาคือเก่าล่ะ หามาให้น้องแพรวกิน
ไปนำได้อยู่
บ่ทันได้แข็งแรงบ่ให้ไปดอก ให้พักฟื้นก่อนให้แข็งแรงกว่านี้ก่อน ไปนำก็ย่างบ่ทันได้คล่อง
อืม
โอ้ บักหุ่งต้นนี้เราสงสัยจะอายุสั้นส่ำนี้แหละครับ ตายแล้ว <laughs> ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นนำหยังเนาะครับ แต่ว่าเขาดกแท้ๆล่ะต้นนี้ ดกขึ้นมาเรื่อยๆก็มาสุดอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็แห้งตาย หน่วยเขาก็สีเหี่ยวๆอยู่ล่ะครับ แต่ว่าต้นนี้ผมคิดว่าน่าจะมีส่ำนี้แหละครับ เพราะว่ายอดแหลมแล้ว ต้นนี้ก็ได้ บักหุ่งต้นนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านก็อยากได้เม็ดอยากได้พันธุ์เนาะ ผมเอามาผ่ายามเวลาเขาสุกนี่ เม็ดบ่ค่อยหลายครับ เม็ดประมาณสิบกว่าเม็ดนี่แหละ บ่มีเม็ดผมก็งึดคือกัน เฮาคงจะบ่ได้พันธุ์คือกันล่ะ บักหุ่งต้นนี้จะเป็นบักหุ่งออกแดงๆเนาะครับ มีต้นเดียวหน่วยใหญ่พร้อม แต่ว่าช่วงแรกๆก็หว่านไว้อยู่เดะครับ ช่วงแรกๆมีมีในมีเม็ดเขาอยู่ก็หว่านไว้อยู่ ผมบ่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นหรือบ่ขึ้น ปกติเขาจะขึ้นก็เดือนหกพู้นล่ะครับ คันแม่นมีพันธุ์มีอันนี้ผมจะเก็บไว้ให้ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้อยู่นะครับ มันยุ่ยๆเอาจั่งซี้เลยครับ โอ้มีไข่บ่น้องแพรวไข่คือมันเขา
บ่ บ่ม
ป๊าดปลามันแรง
ี อืม
นี่นะครับคำข้าวอีสานบ้านเราคุยเอาโลดครับจั่งซี้จั่งแซ่บจ้ำแจ่วส้มบัดนี้
อืม
อืม
อืม ใส่บ่
พุงพุง
อืม
อืมสุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
น้องแพรวมักนัวดี
<laughs>
<laughs> อื้อหม้องนี้จั่งมันมันนี่เหลือข้าวเจ้าแซ่บเดะมันมัน
ยำบ่ได้ ยำบ่ได้
อืมบ่ยำดอกมันเป็นเปื่อยๆแล้ว มันเป็นหน้าท้องปลานะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จ้า